วิธีตั้งค่า TikTok เป็นส่วนตัว ไม่อนุญาตให้คนที่ไม่ได้ติดตาม ดูวิดีโอและดูข้อมูลใน TikTok ของเราให้ทำแบบนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับให้เข้าไปที่ TikTok เข้ามาแล้วกดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ให้กดขีดสามขีดทางด้านขวาบน เสร็จแล้วให้กดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว กดความเป็นส่วนตัว ในหน้าของความเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะเจอเมนูบัญชีส่วนตัวนะครับ ถ้าเราเปิดในส่วนของเมนูนี้ คนที่ไม่ได้ติดตาม TikTok ของเรานะครับ จะไม่สามารถดูคลิปหรือว่าวิดีโอของเราได้ และเวลาที่คนอื่นจะมาติดตามเราเนาะ เราสามารถอนุญาตได้นะครับว่าจะให้ใครบ้างติดตาม TikTok เรา หรือว่าไม่อนุญาต ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเพิ่มความเป็นส่วนตัวเนาะ ก็สามารถมาเปิดในส่วนของหัวข้อนี้ได้เลยครับ ไหนเราลองมาดูการแสดงผลของบัญชี TikTok ที่เปิดเมนูบัญชีส่วนตัวกันครับ นี่นะครับ เวลาที่มีบัญชีที่เปิดเมนูบัญชีส่วนตัวเนาะ ถ้าคนอื่นนะครับค้นหาบัญชีเจอ มันจะขึ้นสถานะว่าส่วนตัวแบบนี้ และเวลาที่เขานะครับกดเข้าไป เขานะครับจะไม่สามารถเห็นวิดีโอที่บัญชีนี้ลงไปได้ มันจะเขียนว่าบัญชีนี้ตั้งค่าเป็นส่วนตัว จนกว่าที่เรานะครับไปขอติดตามเขา และเขาอนุญาตให้เราไปติดตามเขาได้ เราถึงจะสามารถดูวิดีโอของเขาได้เนาะ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการตั้งค่า TikTok เป็นแบบส่วนตัวนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ